อ้าวรถใครมาจอดขวางทางอีกแล้ว โอ้โหเอียวลั่นทุ่ง บั้นท้ายสวยๆงามๆนะครับรถพ่วงช่างเอียวครับ มารับทราย ที่บ่อเสียแบงค์ทรัพย์ทรายทองนะครับ นี่ บริเวณออฟฟิศตอนนี้กำลังลงไป จ่ายตังค์รับบงรับบิลอะไรอยู่ นะโดยมีคนขับนะครับ เสียอะไรเอ่ย ลืมชื่ออีกแล้ว น่าจะช่างเอียวไม่น่าจะได้มานะครับ ก็น่าจะเป็น คนขับสุดหล่อนะครับ มา ช่างเอี่ยวเจเอไม่ได้มาครับ มารับทรายสวยๆครับ เราไปได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ ลงไหนอีกเนี่ย ฮะ ไปได้บ่ โอ้ไปได้ไปได้
ไปได้
ได้อยู่ได้อยู่
ไปได้ก็ได้ชมภาพกีฬามันๆเลย
เอาไปลงไหนเนี่ย
ไปสระแก้วครับ
สระแก้ว
พอดีจะเอารถไปให้อู่เขาเช็ค ระบบ ไอ้ปลานกแก้วมันไม่อ้า
ตัวลูกหรือตัวแม่
ตัวลูกครับนี่
นี่บ่
ใช่ครับตัวกลางเวลาไปลงเราไปลงของแล้วมันบางทีมันติด
อ๋อมันไม่เปิดท้ายให้เรา
ยังมีของอัดมานิดนึงเนี่ยมันจะไม่อ้าก็ ให้เขาไปเช็ค
โอ้ยอู่นี่เขาแก้ให้เลยนะ
ครับ
โอ้ดีแท้ นี่ขนาดปากนกแก้วไม่เปิดนี่
ครับ
ยังต้องแบบ
ก็พอดีทางผ่านด้วยก็จะให้เขาใส่ไอ้ตะขอนี่ด้วยเวลาเรามัดผ้าใบ
ดูแลอย่างดี อ๋อ
ครับเวลาเราดึงเชือกดึงยาง
ขึงเชือกเนาะ เอาไปลงไหนนะ
สระแก้วครับ
สระแก้วเลยนะ
ครับ
โอ้
พอดีไปเอาจะไปเอางานอยู่ไอ้พัทยาด้วย ก็เลยทางผ่าน
ทรายชุมพลบุรี
ดีได้ค่าน้ำมันไป
ทราย
ก็ยังดี
นี่ทรายชุมพลบุรีจะโกอินเตอร์แล้ววะนี่
<laughs> โกยเตอร์
<laughs> โกอินเตอร์ไป
ไปถึงก็ สระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว ช่างเอี่ยวไม่ได้มาบ่
ช่างเอียวไถนา มาเมื่อวานมา
ช่วง อ๋อช่วงนี้เป็นเด็กไถนา
ครับ
เป็นเกษตรกรเนาะช่างเอี่ยวเนี่ย
ช่างเอียวลั่นทุ่งมาอยู่กับทุ่ง
ดีแล้วช่างเอี่ยวอย่ามาขับรถพ่วงเลยนะครับถ้าดูอยู่ก็ ฝากไปถึงช่างเอี่ยวนะครับอย่ามาเลยครับ มาทีไรปวดทุกทีครับช่างเอี่ยว
เอารถนะครับ
อ้าวเต็มตัวแม่แล้วครับ ใส่นิดเดียวเอง ใส่น้อยจัง ใส่ไปประมาณ4 หรือ 5 ตักนี่หรอมั้ง เดี๋ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบ ทีมงานไม่ซิ่งก็สาย วัตถุไปไว แต่ชั่วโมงนี้ไม่รู้ไปไวหรือเปล่านะครับ สถานี SY 204 ครับ โอ้รถพ่วงก็ใหม่ รถแมคโครก็ใหม่ นี่ พ่วงก็ใหม่แมคโครก็ใหม่นะครับ ทรายด่วนสระแก้ว รอบล่าสุดที่เจอช่างเอียวก็ อยู่กันที่งาน เปิดศูนย์บริการซานี่นะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์
มาครับไปแล้วครับ
โอเคเต็มแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางเดี๋ยวลืมชื่อเราชื่ออะไรนะ
ครับสวัสดีครับ ทัดครับ
ทัดเสียทัดไอเราจะพูดก็พูดไม่ออกสักที มาคนเดียวในรถมีเด็กไหมนี่
ไปดู
มีไหม
ไปดู
เฮ้ยไม่กล้าไปดูหรอก
ไปดูในรถ
ไม่กล้าไปดูหรอกกลัวเจอ
10 กว่าคนน่ะเด็กอะ
จริงนะ
ร้องลั่นเลยถ้าได้ร้องอะ
เด็กอะไรจะเยอะขนาดนั้น <laughs>
คนหนึ่งมีสองปาก
บ้าอ๋อ
เด็กบ้านโป่งเด็กบ้านโป่ง
โอเคโอเคเอาเดินทางปลอดภัยครับ โอ้รถติดเป็นขบวนเลยครับ เสียทัด ลูกน้องเอี่ยวลั่นทุ่ง ไปแล้วครับ รถพ่วงสุดหล่อช่างเอี่ยว เดินทางปลอดภัยครับ ทรายจากชุมพลบุรีสุรินทร์นะโน่นแหละ ปลายทางจังหวัดสระแก้วครับ ก็หลายโลอยู่เหมือนกันนะ ไปคนละทางเราไปฝั่งนี้เขาไปฝั่งนู้นนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ